สวัสดีครับกระผมนะครับนายจักรพงษ์พันโชตินายอำเภอขลุงครับ ก็วันนี้นะครับได้มาที่ตำบลมาบไพนะครับมาดูการจัดเก็บธนาคารขยะนะครับ ขยะนะครับ ถือว่านะครับเป็นสิ่งที่ สร้างผลกระทบให้กับทุกพื้นที่ นะครับ หลายๆพื้นที่นะครับจะเห็นว่าขยะเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะครับเป็นสิ่งที่สกปรกนะครับตามที่นโยบายกระทรวงมหาดไทยนะครับให้ทุกพื้นที่ทุกท้องถิ่นนะครับได้จัดตั้งธนาคารขยะนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับได้นำขยะนะครับที่ผ่านการ จัดเก็บในครัวเรือนนะครับมาให้กับธนาคารขยะ นะครับก็เราใช้หลักยุทธวิธีนะครับ ใช้น้อยใช้ซ้ำนะครับกลับมาใช้ใหม่นะครับอำเภอขลุงเรานะครับ มีทั้งหมด 12 ท้องถิ่นนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมี 1 เทศบาลเมือง 6 เทศบาลตำบล 5 องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งเราได้คัดเลือกบ้านเนินแหวนนะครับหมู่ที่ 6 ตำบลมาบไพนะครับเป็นต้นแบบนะครับในการจัดการธนาคารขยะนะครับซึ่งวันนี้เราได้มา เห็นด้วยตานะครับก็ ถือว่า ดำเนินการได้อย่างดีนะครับซึ่งเราจะขยายผลนะครับไปให้ทุกพื้นที่นะครับทุกหมู่บ้านนะครับได้มีการจัดเก็บธนาคารขยะต่อไปครับผม
สวัสดีครับ ผมนายทวีชัยไวยวุฒินะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบไพนะครับ การบริหาร จัดการขยะมูลฝอยบ้านเนินแหวน นะครับ ปัจจัยความสำเร็จ 1. ประชาชนมีเป้าหมายอย่างเดียวกันนะครับโดยให้ความสำคัญการคัดแยกขยะในครัวเรือน 2. สมาชิกธนาคารขยะได้ทำการคัดแยกขยะมูลฝอยนะครับเพื่อนำไปขายฝากให้กับ ธนาคารขยะลดภาระการใช้จ่ายสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนเป็นทางหนึ่งนะครับกลวิธีในการขับเคลื่อนธนาคารขยะนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลมาบไพนะครับ ได้มีการขับเคลื่อนนะครับสร้างการรับรู้ ให้กับองค์กรผู้นำชุมชน โรงเรียน วัด โดยใช้หลัก 3R นะครับใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อให้เกิดความรู้ในการคัดแยกขยะมูลฝอยและสามารถนำไปถ่ายทอดให้ประชาชน ได้เข้าใจ และนำไปสู่ความสำเร็จในการคัดแยกขยะมูลฝอยในครัวเรือน
ธนาคารขยะของเรานะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2567 และเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ขณะนี้นะคะ ธนาคารขยะของเรามีสมาชิกทั้งสิ้น 30 คนค่ะ ธนาคารขยะของเราจะเปิดรับสมัครสมาชิก และรับฝากขยะในทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนค่ะ ขยะของเราส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นกระดาษขวดพลาสติก และขวดแก้วนะ ส่วนใหญ่จะผ่านการคัดแยกจากสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ธนาคารขยะของเราก็จะมีคณะกรรมการนะคะ คอยรับซื้อ และก็นำขึ้นรถและนำไปส่งในวันเดียวกัน เราจะทำงานให้จบครบในวันเดียวค่ะ เนื่องมาจากเราป้องกันการชำรุดและเสียหายของขยะค่ะ และปริมาณขยะที่เรารับซื้อในแต่ละเดือนนะคะ ก็จะมีปริมาณ 500 ถึง 1,000 กิโลกรัม จำนวนเงินทั้งสิ้นก็จะประมาณ 2,000 ถึง 4,000 บาทต่อเดือนนะคะ ธนาคารขยะของเราตอนนี้ยังไม่ได้จัดสวัสดิการค่ะ เพราะเนื่องมาจากว่าเราเพิ่งก่อตั้งได้ไม่นานนะคะ และก็ยังมีจำนวนสมาชิกยังน้อยอยู่ เงินทุนหมุนเวียนของเราก็ยัง ไม่พอที่จะนำมาจัดสรรให้กับสมาชิกค่ะ ปัญหาและอุปสรรคที่เราพบเจอณตอนนี้ที่ใหญ่ ๆ เลยก็คือ ยังรับสมัครสมาชิกยังไม่ครอบคลุมทั่วทั้งตำบลนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการนำขยะมาฝากกับธนาคารของเรา ซึ่งจะต้อง คัดแยกก่อนนะคะ แล้วก็นำมาส่งเรา ซึ่งตอนนี้สมาชิกของเราอ่ะจะขายให้กับรถที่ไปรับซื้อที่บ้านเลย เพราะว่ารถพ่อค้าที่ไปรับซื้อเขาจะคัดแยกให้เสร็จ แล้วก็จ่ายตังค์ณตอนนั้นเลย ซึ่งถ้านำมาส่งเราสมาชิกต้องคัดแยกมาให้เรียบร้อย แล้วก็ต้องขนมาให้เรา สมาชิกส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเวลานำมาส่ง อันนี้คือปัญหาหลักๆของเราค่ะ